ขณะนี้การแข่งขันของยกสยามอยู่ในรอบ 10 จังหวัดสุดท้ายของภาคกลางระหว่างสมุทรสาครกับกรุงเทพมหานครโดยกรุงเทพทำคะแนนนำไปก่อน 1-0 คะแนนศึกครั้งนี้จะเป็นอย่างไรต่อไปเชิญติดตามชมได้เลยครับ
เพราะว่าถึง991ถ้าเขาตอบเหมือนเราเราก็ได้อยู่
เราก็ได้อยู่แล้ว
สงวน
ตกเขาตกแล้วฮะงั้นเราไม่เทครับ
มีลม
มั่นใจมั่นใจมากเลย
เวลายังมี สมุทรสาครมีความสุขมากเสียงดังเลยเวลายังเหลือครับ เอาละคลายตัวเหมือนกันนะกรุงเทพนะเวลายังเหลือนะครับเอาละครับเหลือ3 2หมดเวลา อันนี้มั่นใจมากดูนะครับคุณสมุทรสาครบอกว่าข้อนี้มั่นใจมาก ท่านชวนหลีกภัยเคยได้รับฉายาว่าอะไรนะฮะมีโกดอ่านเรื่องนี้เรารู้อยู่แล้วแต่อดีตครับเคยมีอีกฉายาหนึ่งครับกอไก่ครับทนายขี้หมาหรือขอไข่คาสโนวาเมืองตรังครับ เวลานี้สมุทรสาครเดินมีความสุขมากกรุงเทพหงุดหงิดมากครับหันไปหันขวาหันหน้าหันหลังเคลียร์กันยังไม่ลงตัวพร้อมจะเหมือนหรือไม่เหมือนเพราะว่าข้อแรกนี่ไม่เหมือนกันเลยนะครับพร้อม
เอานะสู้
ยกครับ อ้าว เฮ้ย เฮ้เหรอ โอ้โหเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ทำไมเราไม่เทบ้าง โอ้เราเทไม่ได้
เดี๋ยว ก่อนเอาอย่างนี้กันเลยเหรอ
คือเราจะเทครับ
ผมมาถามนี้ก่อน ออกมาตอนนี้มันตรงกันอยู่
ครับ
อยากเทด้วย
อยากเทด้วยแต่เทไม่ได้ครับ
โดยทั่วไปข้อ1ข้อ2บางทีถึง3ก็ไม่เท
อาจจะเทกระจายก็ได้นะ
คิดว่าเขาจะเทไหมเนี่ยไม่คิดเลยใช่ไหมไม่คิดเลยนะ
อาจจะเท
ไม่คิด
โอ้กล้าหาญใดไม่น่าเขาถึงได้หงุดหงิดลังเลอยู่พอสมควร
ไม่ผมว่าเมื่อกี้เขายกผิดคนนึงแหละไม่มีอะไรหรอก ทำเป็นเท่เขายก
ไปถามเลย
ถ้าผิดทั้งคู่ครับ
ผมไปถามเลยมันจะเดี๋ยวก่อนนะเรื่องลังเลตะกี้ลังเลมากมายคุณผู้บอลมีใครยกผิดแน่เลยจริงๆไม่ได้เจตนาจะเท
ใช่ไหมคุณว่ายกผิดใช่ไหม
ครับไม่คือจะบอกว่า
แล้วเจตนาจะเทป่ะเนี่ย
คือจริงๆ
วินาทีสุดท้าย
คือวินาทีสุดท้ายว่าเทดีกว่า
หัวหน้าสั่งผมว่าเทผมก็ต้องเท
มั่นใจมาก
ดูตาผมเนี่ยคนจะร้องไห้อยู่แล้ว
โอ้โห เดี๋ยวก่อนนะการเทเนี่ยนะถ้าเกิดเขาถูกก็เป็น2คะแนนปกติเล่นต่อไปแต่ถ้าผิดเขาไปเลยนะ
ใช่แล้ว
อย่าเล่นสมุทรสาครทำอย่างนี้มาแล้ว
ทำมาแล้ว
ให้2ข้อ
ให้2ข้อ
ให้2ข้อแปลว่าไม่ใช่ว่าคุณเล่น
หน้าสิ
ไม่ใช่เล่น2ข้อแล้วชนะเขาแล้วยุ่งตายแล้วให้2ข้อจริงๆนะ
งงเลยนะฮะเนี่ยงงเลยนะฮะ
เมื่อก่อนเขาชนะข้อเดียวพอให้2ข้อเอา2ข้อแล้วชนะไม่ได้นะเขาจะฟลุกต่อไปเรื่อยเลยนะเขาจะดัง อย่าเป็นอย่างนั้นงั้นคุณไม่เทผมมาถามฝ่ายเทก่อนนะ มันต้องถึงขั้นเทเลยเหรอครับ
ก็คือว่า
หัวหน้ารับผิดชอบใช่ไหม
ใช่ค่ะเดี๋ยวหัวหน้ารับผิดชอบ
เดี๋ยวผมค่อยพูดแล้วกันครับ
โนี่ห้องส่งทั้งหมดนี่ลุกขึ้นยืนแล้วไม่รู้มาจากไหนเต็มหมดแล้วมาเทเลยตั้งแต่แรกเลยเนี่ย
ค่ะ
ยังไงครับ
คือจุดนี้ก็ต้องมั่นใจในลูกทีมนิดนึงนะคะเพราะว่า
ลูกทีมมั่นใจแต่ลูกทีมบอกไม่มั่นใจเลยครับ
ลูกทีมเนี่ย คุณสุจิตราบอกว่ามั่นใจมากๆเลย
เพราะอะไรล่ะ
ว่านเองก็มั่นใจค่ะ
เอาละ
1,000,000% ครับเพราะว่าเรื่องของคาสโนวาเนี่ยคือตอนนี้มีคนเดียวในประเทศไทยทั่วประเทศ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นจังหวัดตรัง
จังหวัด
จังหวัดไหนก็ตาม
เหนือใต้ออกตก
เขาคนนี้แหละครับ
เขามีอยู่คนเดียวในประเทศ
คนเดียวไม่ใช่คุณชวนไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่มี character ที่จะให้ใช่ด้วย
ไม่มีทาง
ค่ะ
คือคาสโนวาเมืองไทยมีคนเดียว
ค่ะ
เพราะฉะนั้นตัดคำตอบตรงนี้ออก
คือลืมไปเลย
ลืมไปได้เลยแต่ถ้าถามว่าตอนแรกเขาถามว่าคุณฟุกนี่เป็นอะไรฉายาอะไรอันนี้ตอบได้
เหลือจะเทหรือไม่เท
แต่ถ้า
เอ๊ะเดี๋ยวนะคะระหว่างพี่ฟุกกับคุณหนุ่มกรรชัยนี่เขาสูสีกันอยู่จะใครจะเป็นคนที่หนึ่งดีคะ
ต้องถามคุณสอนรามครับ
โอ้ย เราเริ่มจากท่านชวนไม่ใช่เหรอฮะคนหนึ่งจะเสริมยังไงไหมฮะจะเสริมยังไงไหมฮะประมาณนี้นะ
มีไหมคะ
รอชนะอย่างเดียวครับ
รอชนะอย่างเดียวรอเฮ
ค่ะ
ใช่
นี่ 2-0นะ
เคยได้ยินจริงใคร
ไม่ใช่ไปโยนให้เขา 2 ให้2แล้วชนะนี่พูดไม่ออกเลยนะ
ไม่รู้ ผมไม่รู้ใคร ครับ
เมื่อก่อนเขาบอกได้1แล้วก็ชนะครับบอกกันนี้เขาบอกให้2แล้ว2ชนะ
ชนะก็ฟลุกอีกครับ
ยิ่งฟลุก
คาสโนว่าเมืองตรังคาสโนว่าเมืองไทย ไม่เหมือนกันของผมควบคุม7รอบทุกจังหวัด
แล้วท่านชวน
ท่านเนี่ยเป็นเหมือนกับนางสาวก่อนที่จะเป็นนางสาวไทยนี่นางสาวไทย
อ๋อท้องถิ่น
อันนี้นางสาวไทย
จากจังหวัด
อันนั้นเป็นนางสาวตรัง
ก่อน
เก็ตไหมฮะ
แต่ว่าเป็นอย่างนั้นมีโอกาสได้
มันเป็นอย่างนั้น แต่ท่านเป็นคาสโนว่าแห่งเมืองตรัง
บุคลิก เป็นไปได้
เอาแน่นอนเพราะว่าคนที่มาเป็นนายกหรือเป็นนักการเมืองได้เนี่ยอย่างน้อยเนี่ยต้องมีเสน่ห์มีบุคลิกภาพที่ดี
อ้าว
พูดจาแล้วคนเชื่อถือถูกไหมครับไม่งั้นเนี่ย
ตอนนี้ผมจะเชื่อถือคุณไหมเนี่ย ผมพยายามฟังอยู่ก่อน
พอดีผมยังไม่ได้เป็น
นะเอาประมาณนี้
แต่ว่ามันมีสิทธิ์ครับมันมีสิทธิ์ขอใคร
ถ้ามีสิทธิ์ขึ้นมานะโอ้โหห้องส่งแตกอีก
จบเลย
แล้วโลกนี้นะนายฟลุกจะยิ่งใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆ เพราะว่าออกมาตรงนี้นะฮะในข้อนี้ถ้าเกิดว่ากรุงเทพชนะ 2-0 ด้วยความมั่นใจแต่ถ้าสมุทรสาครชนะ เป็นที่กรุงเทพได้ลั่นวาจาสิทธิ์ไว้ว่าให้2ข้อแล้วเลิกเลย มาแล้ว ท่านชวนหลีกภัยเคยได้รับฉายาว่าอะไรทุกคนส่วนใหญ่บอกว่ากอไก่คือทนายขี้หมาแต่กรุงเทพเท ยกเว้น คาสโนวาเมืองตรังกลายเป็นสมุทรสาครชนะเลยนะครับคำเฉลยคือ คาสโนวา อะไรกันเนี่ย โอ้โห ห้องส่งพังแล้วห้องส่งแตกแล้ว โอ้โห เป็นไปได้ยังไง โอ้โหสองข้อเจ๋งๆ โอ้โห ดูสองข้อจริงๆเกิดเหตุจนได้ โอ้โห สุดยอดสุดยอดจริงๆโอ้โหสองข้อจริงเป็นไปได้ยังไง
ไว้เจ้าพ่อหลักเมือง
ฟุกอย่างเดียวฟุกอย่างเดียวเลย
เราผิดสองเราตอบผิดสองข้อเขากลับบ้าน
เขากลับบ้าน แล้วมันเปี้ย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 เลยอ่ะ
แล้วมันไม่ใช่ฟลุกมันคืออะไร
อะไรเนี่ยชื่อเขาฟลุกจากนี้ไปต้องเรียกเขาว่าฟลุกฟลุก สองข้อแล้วเลิกเลยจริงๆเป็นไปได้ยังไงอ่ะงงมากเลย
ผมมาจากมหาชัยครับ
แล้วโอกาสที่ทุกคนก็จะบอกว่าแน่นอนก็เรียกว่าทนายขี้หมาแล้วก็ตอบมาส่วนใหญ่ก็เป็นอย่างนั้นด้วยมีแต่ว่าจะใครจะเทก็ต้องได้คะแนนแน่นอน อ้าว หนังสือสยามรัฐสัปดาห์วิจารณ์ตั้งฉายาให้กับนักการเมืองไทยนะอันนี้ไปหาดูได้เลยนะปี 2525 ครับตั้งฉายาให้ในชวนหลีกภัยว่าคาสโนวาเมืองตรังเพราะแต่เดิมท่านเป็นนักการเมืองหนุ่มอย่าลืมว่าทุกคนมีวัยต่างๆกันไปแต่วัยที่เป็นวัยหนุ่มของท่านนี่นะไม่ว่าจะไปปราศัยหาเสียงเหมือนนายกพิสิทธิ์ตอนนี้โอ้โหสาวๆกรี๊ดนะฮะจะมีแฟนๆไปตามฟังคารมใบมีดโกนอาบน้ำผึ้งพูดจาออกมาพวกนั้นทั้งคำพูดด้วยบุคลิกภาพด้วยความหล่อเหลาของท่านด้วยก็เลยมีชื่อเสียงฉายาของสื่อมวลชนให้ขนาดนั้นก็เลยว่าคาสโนวาเมืองตรัง 2525 นะฮะ คิดเลยว่าเขาจะยกไอ้ที่ติ่งไว้เนี่ยด้วยความตั้งใจเขาไม่ยกด้วยความตั้งใจเลยเขาฟลุก แล้วจากนี้ไปเขาเป็นสองฟลุกเลยฟลุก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 โอ้
ยกให้เขาจริงอะค่ะ
ดูนี่เป็นไม่ได้
ยกให้เขา
เข้ารอบต่อไปนะครับสมุทรสาคร ไม่รู้เรื่องอะไรเลย จังหวัดอื่นๆนะให้ระวังเลย ปีนี้ต้องระวัง ปีนี้ต้องระวังเลย แม่ เอานะฮะตกลงก็เข้ารอบต่อไปไงก็ต้องขอบคุณกรุงเทพด้วยนะฮะขอบคุณครับ เอาไปแรกหนึ่งนะสมุทรสาครเดี๋ยวดูคู่ต่อไปนะฮะนครนายกเจอกับสิงห์บุรีนะฮะยกสยามครับ แม่สองจังหวัดใหม่มาแล้วเรียบร้อย ออกพลังก็เชิญออกให้เต็มที่นะเพราะว่าเมื่อสักครู่นี้นี่ไปกันแล้วแป๊บเดียวไปแล้วเจอพี่ฟุกแล้วก็เรียบร้อยเลยกรุงเทพนะเจอน้องเทบางทีลงกระจาดเรียบร้อยนะรถคว่ำไปเลย อ่ะบนเวทีขณะนี้2จังหวัดคู่ต่อไปนะฮะซึ่งไม่เคยแพ้ใครเลยในปีนี้1จังหวัดจะแพ้และ1จังหวัดจะชนะเข้ารอบต่อไปขวามือของผมนะคุณโหน่งคุณน้ำฝนลูกที่มีรวมเป็น10นะครับนครนายก มีแบบอย่างหลายแบบอย่างนะจะแพ้ชนะอย่างไรเลือกดูดีๆคู่แข่งครับณตอยเซมเบ้ครับคุณเจสันยังลูกทีมอีกรวมเป็น10เช่นเดียวกันนะครับสิงห์บุรี บางระจัน
ศึกบางระจัน
โอ้โห ล่อบางระจันเลย มาบางระจันเลย
ไว้แด่คนชาติไทยรุ่นหลังสิงห์บุรี สิงห์บุรี สิงห์บุรี สำหรับการแข่งขันของภาคกลางในรอบที่ 2 นี้มีทั้งหมด 10 จังหวัด ผลการแข่งขันในคู่ที่ 1 สมุทรสาคร พิชิตกรุงเทพมหานครไปได้เป็นที่เรียบร้อย และในขณะนี้เป็นการชิงชัยของคู่ที่ 2 ระหว่างนครนายกกับสิงห์บุรีศึกครั้งนี้ใครจะเป็นฝ่ายได้รับชัยชนะไป มาร่วมลุ้นและเชียร์ไปพร้อมๆกันได้เลยครับ
ข้อที่หนึ่งตรงนี้ใครจะได้ไปก่อน เที่ยวไทยคลึกครื้นเศรษฐกิจไทยคึกคักไปที่จังหวัด หนองคายครับทรูมูฟมา
เดินทางไปเยือนแดนอีสานในวันนี้ ยกสยามจะพาทุกท่านไปเที่ยวในจังหวัดติดชายแดนไทยลาว นั่นก็คือจังหวัดหนองคายนั่นเองครับ โดยเริ่มจากสะพานมิตรภาพไทยลาว ซึ่งเป็นสะพานข้ามแม่น้ำโขงจากฝั่งไทย ที่อำเภอเมืองจังหวัดหนองคาย ไปที่ท่าเดื่อประเทศลาว ตัวสะพานมีความยาว 1.2 กิโลเมตร กว้าง 15 เมตร มีช่องสำหรับเดินรถ 2 ช่องทาง สร้างขึ้นด้วยความร่วมมือของ 3 ประเทศ ก็คือออสเตรเลีย ลาว และไทย นับว่าเป็นสะพานที่สร้างความสัมพันธ์ไทยลาว ให้กระชับแน่นแฟ้นยิ่งขึ้น ทั้งทางด้านเศรษฐกิจสังคม และวัฒนธรรม จากนั้นเดินทางไปกันต่อที่ตำบลพระบาทนาสิงห์เพื่อเยี่ยมชมรอยพระพุทธบาทที่มีลักษณะแปลกตาบริเวณริมหนองน้ำซึ่งมีชื่อว่าพระพุทธบาทนาหงส์ที่มีลักษณะรอยเท้าเป็นหลุมลึกลงไปในดินประมาณ 2 เมตร แล้วอย่างนี้ชาวสยามตอบได้หรือไม่ครับว่า ตามความเชื่อแล้ว รอยพระพุทธบาทที่เป็นหลุมลึกแบบนี้ เกิดจากกริยาใดของพระพุทธเจ้า
เอาละ แม่ข้อแรกนี่ ถือว่าสิริมงคลครับ ไม่ทราบว่ามีโอกาสเข้าวัดเข้าวาบ้างหรือเปล่า หรือว่าเห็นวัดก็อยู่แต่เพียงข้างๆครับ รอยพระพุทธบาทนาหงส์ครับ คำถามนะฮะเมื่อสักครู่นี้นะฮะได้เห็นรอยพระพุทธบาทเป็นหลุมลึกเลยปกติอาจจะเป็นรอยก็รอยตื้นๆใช่ไหมฮะอันนี้หลุมลึกเลยทีเดียว รอยพระพุทธบาทนะฮะนาหงส์เป็นหลุมลึกเลย ถามว่าหลุมที่ลงไปลึกขนาดนี้เกิดจากกิริยาใดของพระพุทธเจ้าครับ กอไก่ครับ นี่ปั๊บพระองค์ท่านก็หมุนตัวปึ๊บ ลงไปลึกเลย หรือไม่ใช่นะครับ ขอไข่ครับ พระองค์ท่าน นั่งยองๆครับ หมุนตัวหรือว่านั่งยองๆฮะถึงได้เกิดหลุมลึกลงมาอย่างนี้เลย จับเวลา
นั่งยองๆ นั่งยองๆเนี่ยนะ เพราะว่าการหมุนก็คือการเดินจงกรม แล้วหมุน นั่ง
2 เมตร
การเดินจงกรม
หมุนดิหมุน
เหมือนสว่างเลย
รอยพระพุทธบาทนาหงนะฮะเป็นหลุมลึกเลยครับ ประมาณตั้ง2 เมตรเลยนะฮะเกิดจากกริยาใดของพระพุทธเจ้านะครับถ้ากอไก่นะฮะได้ทรงหมุนตัวครับหรือขอไข่นะฮะนั่งยองๆนี่คือข้อแรกนะฮะเขาจะเล่นอย่างไรพร้อม ยกครับ คุณเทเลยเหรอ ฮะ ดูหน้าต่อยนี่ดูหน้าน้าต่อยนี่ อะไรกันเนี่ยถามทางด้านนี้ก่อนเลยคิดว่าเขาจะเทไหมเนี่ยข้อแรกเองนะเนี่ย
ไม่คิดเลย
เกิดจากใจนี้เลย
พี่โหน่งจะคิดสั้นขนาดนี้
มีสองลักษณะเนี่ยไม่บ้าก็งงแล้วหรือก็เหตุ
ก็เนี่ยพี่โหน่งไม่คิดสั้นเร็วจัง
เหรอเอาขนาดนั้นเลย
มั่นใจ
นะเดี๋ยวไปถาม มันต้องเทเลยเหรอครับคุณโหน่งครับ
มันมั่นใจครับพี่ตาข้อนี้
คุณเคยไปหนองคายคุณก็ออกจากบ้านได้ด้วยเหรอครับ
หนองคายนี่ผมไปบ่อยมากเลย
ไปทำอะไรครับ
เอาไปถ่ายวิทยามาม่งมาผมไปบ่อย แล้วผมก็เคยอ่านหนังสือเจอด้วย
วัดนี้ขึ้นไปหรือเปล่า
เกี่ยวกับเรื่องนี้วัดนี้
เอาเรื่องนี้ก็ได้เรื่องนี้ก็ได้
เกี่ยวกับไม่เคยไปวัดนี้ แต่รู้
คุณเคยเข้าวัดใช่ไหม
โอ้โห เข้าได้ไหมร้อนเนี่ย
อ่านอะไรเจอเข้า
เหมือนเคยอ่านหนังสือเจอว่า
เขาใช้คำว่าเคยแล้วนะแปลว่าไม่มั่นใจนะฮะ
เหมือนเคยอ่านเจอหนังสือประวัติศาสตร์เนี่ย
แล้วอ่านว่ายังไง
อ่านว่าเนี่ยเกี่ยวกันเนี่ยลึกไป2 เมตรเนี่ย
แล้วยังไง
เกี่ยวกับพระพุทธนี่แหละ ที่ว่ามีเป็นบ่อเป็นรอย
พระพุทธบาท
พระพุทธบาทเนี่ย เหมือนผมเคยแตะตาผมเนี่ยเหมือนผ่านตา
เพราะฉะนั้นนั่งยองหรือหมุนตัว
ผมว่าหมุนตัว
แล้วทำไมไม่นั่งยอง
นั่งยองไม่ถึง2 เมตรหรอกพี่ แม่ไม่ถึงแต่ถ้าหมุนตัวเหมือนสว่านอะเจาะจืด
คุณลองหมุนเนี่ยจะเป็นมันจะไปได้ยังไงหมุนก็หมุนอยู่ตรงนั้นแหละ กลับมาดูทางด้านนี้เดี๋ยวดูผลเลยนะว่าข้อเมื่อสักครู่นี้นะฮะกรุงเทพนะฮะสมุทรสาครนั้น2 ข้อเรียบร้อยเพราะเทอันนี้มาปุ๊บเทปั๊บกลับปุ๊บหรือเปล่าไม่รู้
ข้อเดียวเลยครับไป สัน explain ข้าวเมื่อกี้
คือการหมุน
แต่หมุนคนละอย่างกับเขา
มีเหตุผลครับ
คนละอย่างอันนี้พูดกรณีกอไก่ก่อนนะ
เราหมุน
ครับผม
เราหมุนแบบจงกรม
การเดินจงกรม
คืออ๋อคือหมุนแล้วก้าวเดิน
ใช่ครับ
ขวาย่างหนอ
วางหนอ
ซ้ายย่างหนอ
นี่
ที่หนึ่ง
ลูกศิษย์หลวงพ่อจรัญ
ไม่มี6 step ครับพอมาถึงปุ๊บแล้วก็จะมีการหมุน
การหมุนหมุนหนอ
หมุนหนอ ยกหนอวางหนอหมุน
โอ้ยพานะครับไม่ใช่ Power Ranger นี่จะมาแปล
ห
มุนอยู่นานก็เลย
ก็เลยเป็นลึกอ๋อหมุนเป็นวงกว้างไปเรื่อยๆแล้วก็ซ้ำลงไปเรื่อยๆ
ครับ
ต้องหมุนลงไป
เอาละรู้ผลกันเลยข้อเดียวจะอยู่หรือไปเลยถ้าหากว่าไปก็กลับบ้านเลยนครนายกหรือนครธรรมดาประชาชนก็กลับบ้านเหมือนกันแต่ถ้าหากว่าชนะได้1 คะแนนไปก่อนก็เล่นต่อทางด้านสิงห์บุรีก็ยังอยู่ต่อได้นะครับรอยพระพุทธบาทนาหงเป็นหลุมลึก เกิดจากกริยาใดของพระพุทธเจ้านะส่วนใหญ่บอกว่ากอไก่แล้วบอกว่าหมุนตัวแต่นครนายกเทหมดเลยตั้งแต่ข้อแรกด้วยความมั่นใจ คำเฉลยมาแล้วเรียบร้อย เกิดจาก หมุนตัว เวลานี้หัวหน้า ยิ่งใหญ่มาก โอ้โห โอ้โห
คนโลกอย่าเพิ่งดีใจ
เอาเจ้าพ่อคุณดานโซ รอยพระพุทธบาทนาหงตามตำนานเล่าว่าเกิดขึ้นขณะที่พระพุทธเจ้าเสด็จมาโปรดสัตว์ที่ฝั่งขวาของแม่น้ำโขงครับขณะเสด็จพระราชดำเนินถึงริมหนองน้ำทรงสดับเสียงสิงเสียงหงเถียงกัน สัตว์ยังทะเลาะกันเลยดูสินะฮะเถียงกันบนท้องฟ้าจึงหมุนพระองค์หันกลับไปทอดพระเนตรว้าบปับเกิดเป็นรอยพระพุทธบาทลักษณะเป็นหลุมลึกขึ้นเรียกว่าพระพุทธบาทนาหงเพราะหมุนตัวนะครับนครนายกนะครับ แม่แล้วหัวหน้านี่มาจากไหนเนี่ย โอ้โห ซื้อที่ไหนหัวหน้าคนนี้ซื้อที่ไหนเก่งจริงๆ
หาซื้อไม่ได้
เก่งจริงๆนครนายกขณะนี้นำไป1ข้อ1คะแนน เรามีเวลาถึง4ข้อนะฮะอะไรก็เกิดขึ้นได้และเจอเทมันจริงๆเดี๋ยวมีอีกแน่เลยพรุ่งนี้จะเกิดอะไรขึ้นนครนายกหรือสิงห์บุรีแข่งขันจะเป็นยังไงและแข่งจบหรือไม่จบ4ข้อนะฮะพรุ่งนี้นะครับยกสยามครับสวัสดีครับ
ยกสยามเป็นพอ